ไม่ตรง สวยละสวยละ ขอเฉียดหน้าก่อนนิดนึง พี่คิวชอบ ขอบหน้าเข้มๆ ไม่ได้กินรังจุนปะหรือความจริงไม่ใช่รังจุน
เอ้ย
กลิ่นแกหรือเปล่า
กินอะไร
ตัวหนูหอมเนาะ
กินอะไรนะ
รังจุนหรือความจริงเป็นกลิ่นไม่ใช่รังจุน
กินอะไร
จะเป็นกลิ่นอะไร
กินอะไร
ปวดหัวแล้วอะ ปวดเบ้าตาแล้วอะ
เอากินยายังอ่ะ
ยัง
พี่โจม
ไปนั่งไงพี่ตัวนั้น
ให้พี่จุ๋มเอาน้ำเปล่าให้
ไม่เดี๋ยว
จะกินยากับโค้กเหรอ
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ใครเขาทำ ทั่วโลกเขามีแต่กินยากับไอ้นี่
ไซยาไนด์
น้ำเหล้าปู ลง glitter ดีกว่า
ไม่
เอ้ยไม่ใช่ shimmer สี shimmer นิดนึง
ไม่ลง ไม่ลง
ไม่สีที่เป็นมุกมุกตรงนี้ไม่ได้มันเป็นแบบอย่างนี้นะ
ไม่เอาไม่ลงแล้วเสร็จได้แล้วพอแล้วไม่ไหวแล้ว
แม่จะไปไหน
หนี
น่ารักปะ
ขอบคุณของ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักมาก
เฮ้ยมันตัวมันเป็นจุดๆเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ สวัสดีค่ะ
ยิ้มอะไรหนุ่ย
เปล่า จะบอกว่ามาถึงอะไม่ได้ทำอะไรนะพี่จุ๋มบอกกินข้าวต้มก่อน ผมอุ่นข้าวต้มกินอร่อย
นี่ไงคะ
ใช่พี่จุ๋มพี่เดียวข้าวต้มมาอร่อยเลย
ฝีมือ
เดี๋ยวจะมาขายข้าวอยู่หน้าปากซอยละ
แล้วใครข้าว
จริงๆ
เออ
ควรค่ะ
ไม่ใช่
ควรมากๆควรจริงๆ
คุณค่าที่คุณคู่ควร กินแล้วค่ะเมื่อกี้
ไม่จำแล้วไม่ใส่ glitter แล้วเสือ
แค่ตรงใต้ตามันไม่มีมิติพี่บุ๋มทำงานหนูก็อยากตั้งใจทำออกมาให้มันดีๆหรือเปล่า
แต่เสือแกล้งจุดไฟนะ
วันนี้จิกหูยัง วันนี้จิกหู
ยิงหูหนูเลยหูหนูยิกเลยแล้วเมื่อกี้เติมไฟที่ปากด้วย
เออ
ถ้าหูกลางนะ
ก็อยู่ไม่เฉยเองช่วยไม่ได้
ตัวก็เลยเอานี่หนีบหูไว้ปะ
ไม่ค่ะเดี๋ยวเอากาวตาช้างหยอด
พี่จูเอาน้ำเปล่าบนโต๊ะไลท์อ่ะขวดใหญ่นั่นนะของหนู
พี่เดียวน้ำไหมคะ ไม่ไม่ไม่
เสร็จแล้วค่ะบวชวันนี้ พี่กบเหมือนตุ๊กตาเลยตุ๊กตาไหนคะ
อ้าวแล้วอยู่ เอาแล้ว
เหมือนตุ๊กตาตัวไหนคะ
เดี๋ยวจะหยิกไม่ใช่ขาแล้วนะ
ปังปังครับ อุ้ยน้องปาร์ค
หายแล้วเนี่ยตัวไม่ร้อนแล้วตัว
น้องปาร์ค
กินเถอะ
ยังร้อนอยู่ปะ
ร้อนมากเหมือนจับอยู่เตาแก๊สอะไม่ร้อนแล้วอุ่นๆ
เอาดีๆดี เสือชอบแบบเป็นเงี้ยพูดกับคนอื่นดีทุกคนเลยนะไม่เคยพูดกับฉันดีเลยสักทีหนึ่ง
หนูก็พูดกับแม่ดีอ่ะ มองข้างบนบน
แล้วเวลาพอฉันว่าเราก็มาทำมาเป็นเสียใจทำมาตีหน้าเศร้า
แม่ไปบอกอันนั้นหนูในไลน์เมื่อวานนี้หนูรู้สึกว่าหนูไม่ตลกอ่ะหนูรู้สึกเศร้ามากกว่าแม่บอกว่าเหมือนแม่เลี้ยงดูไม่ดีก็เขามาวางโต๊ะหนูก่อนหนูก็หิว
คือมันแบบ ไม่โอเคเลย
สวัสดีครับ อุ้ยราคาปากแบบไปกระดกได้ยังไง ปืนหมดแล้วไม่เสร็จหรอปีนี้ ขอบคุณของขวัญนะครับ
งกแม้กระทั่งทิชชู่
อันนี้น่ากินนะสับปะรด
แต่งหน้าสวยมากขอบคุณครับ
มีปากกาเมจิเขียนไหม
พี่จุ๋มสิไหม พี่จุ๋มมาอันนี้หน่อยเร็ว
ขอกินได้ไหมคะ
มาโชว์ตัวหน่อยเร็ววันนี้มีกี่งานมาขิงซีเมื่อกี้เนี่ย
ชอบนี้ดี
มีแม่กินแค่คนเดียวแหละอันเนี้ย
วันนี้ไปงานไหนครับวันนี้มีไลฟ์ครับเอ้ย
ไม่มีใครกิน ไม่ต้องมาขิงหรอกมีแค่พี่บุ๋มคนเดียว
มีอะไรนะ ถ่าย VYT
วันนี้มี2 งาน
เออมาขิงอีกแล้ว
เสือนั่นแหละเรียกมาขิงกลุ่ม
อย่ามาโดนตัวฉัน
มองข้างบนมองข้างบนนี้ พี่ตัวแป๊บนึงนะใต้ตา
รักกันแบบยุมหัว
เสือมันทำอะไรหนูรู้ไหมพี่จุ๋ม
เสือทำอะไรคุณบุ๋ม
มันแต้มไฝที่ปากหนู
ในกล้องสีหนูชัดเจนมากเลยอ่ะมันเป็นสองสีอ่ะดูดิ
ตายแล้ว
จริงๆมันไม่ต้องถามก็ได้นะภาพมันฟ้องอะ
จริงดูดิหน้ากับ
จริงๆแล้วตัวเป็นคนผิวขาวนะเนี่ย
มารามสวยนะคะ
ตรงไหน
นั่นไงตรงนั้นนะ
เออแบบดูดิหนูขับรถตากแดด
เธอมูไหมฉันเป็นเงาะเหมือนเงาะป่านะ
อุ๊ย
ทำไมหรอ
ตอนฉันไม่แต่งฉันก็เหมือนเงาะป่า พอเงาะป่ามันโตลง
พอแต่งมาแล้วล่ะ พอแต่งมาแล้ว
หนักกว่าเงาะป่า
เป็น
เป็นอะไรเรือ
อ๋อกระป๋อง
จันตูนครับ พี่เดียวขอบคุณนะพี่จุ๋ม
กระเทียมเจียวให้อร่อย
เขาเอาเข้ามาให้เลย
หนูเป็นเลขบัญชีไม่มี QR code
บ้า
เดี๋ยวนะคะถ่ายรูปไปอยู่ตรงไหนก่อน
โอ้ได้คนเลี้ยงข้าวแล้วเย็นนี้โอ้
นี่ไงจิ๊บ
ชุดพี่แตนต้องให้ใครนะ
อ๋อพี่แตนอยู่บ้าน
มาเดี๋ยวเคให้พี่ของ เหมือนมีผมขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่แกกลับแล้วครับอ๋อครับ
ขอบคุณสนุกมากค่ะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สนุกไหม สนุกใช่ไหม
สนุกมากนั่งลูกค้าขำไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
ขอบคุณพี่จุ๋มขอบคุณคุณแก้มบุ๋มมาก
คะ ไม่ใช่ขอบคุณแก้มบุ๋ม
เบี้ยวเหรอ
สวยจัง
หืม
เบี้ยววะ
หืม
คือตอนแต่ง
ไม่เบล
ข้างหน้าตรงข้างหลังเบี้ยววะ
จริงจัง คือตอนแต่งจริงจังไรยังไม่ปิดล้างหน้าแล้วหนู
ไหนแม่นั่งงอหลังก่อน
อย่าลืมไปดูพี่ด้วย
แก้
อุ้ย
นะคะพี่ออนเทปแรกนะคะ 1,200
มันแบบมันจะเป็นมันค่อยๆเริ่มเจ็บตัวเนาะ
มาดามจุ่มสวยเหมือนตุ๊กตาเลยเงาะโรงเรียนก็บอกสวย
ของจันหนุ่ยนะคะ
กินยาไปแล้วเลย
ต้องไม่พูดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวใครมันจะวิ่งโอ๊ย
ใครจะแตกเหรอ
ลิป signature มาแล้วมั้ย
พี่แม่กลับเลยใช่ไหม
กำไว้ก่อน
กลับเลยนะ
แม่
พี่ตูนสักครู่นะคะพี่ตูน
อันนี้เป็นลิป signature แม่นะเนี่ยแม่ให้ใครรู้วันนี้ บินไกลมาจาก เอาละค่ะทุกคนมาแล้ว
พี่ตูนคะมันเป็นได้อย่างนี้
ไม่รู้สึกอะไรแล้ว โดนทำร้าย
ช่างทำผมใช่พี่มอริสเคไหมคะใช่ค่ะ มีคนเม้น พี่หยกเอทีเม้น
บล็อก
พี่หยกเอทีเม้น
อุ้ยแล้วพี่หนุ่ยตั้งยาอย่างนี้ไป พี่หนุ่ย
หยกรู้จักด้วยเหรอคะ ไม่น่าจะรู้จักเพราะว่าถึงขนาดถามชื่อยังผิดเลย
จะไม่ผิดหวัง
นึกว่าหยกลืมชื่อไปแล้ว
คุณบุ๋มมีถ่ายงานนะคะวันนี้
ใจดวงนี้จะไม่หยุดพัก
แอะ
ท่องเนื้อก่อนท่องให้ลงลง
นั่งนิ่งๆหน่อยได้ไหม
มีฉัน
เธอขยับทำไมฉันไม่รู้
ผมน้องบุ๋มเสียอะไรคะสีสายใหม่ค่ะ
มีฉันน่าจะไม่ผิดหวัง
คลิปที่เราสนุกมากเมื่อคืนนั่งขำน้ำตาไหลตลกมาก
ขอบคุณค่ะพี่ตูน ค่าผ่านบัญชีพี่ตูนไง
เอาเลยครับพี่ ให้ผมส่งสลิปไหม
พี่คิดว่าพี่ตูน
โอ๊ย
เย็นนี้เลี้ยงอะไรเนี่ยคุณจุมารี
ค่ะ
ไว้เป็นหลักฐาน
พี่จุ๋ม
จ๋า
บีบมือให้หน่อยได้ไหม
อยากให้แก๊งนี้ไปเที่ยวกันอีกค่ะ
บีบดีๆได้ไหม พรุ่งนี้ถ้าเราไปแล้วเราพายเป็ดไปด้วยก็ได้เหรอเนอะ
ก็จูงไปไงเดิน ก็จูงไปไงเดิน มีถ่าย YT ครับวันนี้
คือฉันยืดตัวเฉยๆฉันไม่ได้ขยับตัว
ก็แม่ยืดตัวแต่หนูไม่ถึง
เอาบันไดไหมล่ะ
ได้ ไปเอารองเท้าลาวามาใส่ดีกว่า
ทำผมแค่นี้
เดี๋ยวหัวมันจะฟาดพื้นเราไม่รู้ตัว
พรุ่งนี้เราไปธนาคารใช่ไหม
บีบหน่อยบีบหน่อยบีบอีก
เลือดซีดแล้วคุณผม มือซีดแล้ว
ชมพูแป๊ดขนาดนี้
แป๊ดอะไรเลือดมือเขียวดูดิ นี่เขาไม่ได้ว่าชมพูนะแบบเนี้ย
ไม่ค่อยสบายตัวเท้าปลายมือปลายเท้ามันชานิด
ดูดิมันไม่ได้แป๊ดนะแบบนี้เห็นปะ นี่แป๊ดก็แบบจุ่มเนี่ยเห็นปะ
ๆนี่ไง
นี่เห็นไหม
นี่ไงอะ ป่วยไง หนูเหมือนติดเชื้อเลยอะ
เอา
อันนี้
คิดไปเองนะเนี่ย
ตัวถีบตัวเด่น เดินวนอยู่แต่ในบ้านจะไปเอาเชื้ออะไรมาจากไหน
แบบ
อาการเบื้องต้นเป็นยังไงคะมาเดี๋ยวหมอช่วยเช็คให้มาเลย มาแจ้งอาการหมอมาค่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บตัว มันแบบอาการแบบเจ็บเจ็บตัว
อาจจะเป็นอาการอยากกินชาไข่มุก เอาไหมคะจะไปมาเสิร์ฟ
ตกลงเราจะเอาใครผูกโบบิวอะ บิวหรือบิวผูกโบหรือว่าบันนี่ผูกโบ บิวผูกโบดีกว่า
ผูกโบให้ใคร พี่หนุ่ยเหรอ
ให้หนุ่ยไง
อุ้ยพี่หนุ่ย happy birthday นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
เขาไม่ว่างไง
มันต้องเป็นบันนี่ไม่ได้มันต้องเป็นบิวผูก
จริง
อันนี้ของพี่ปะเนี่ย
แล้วเปลี่ยน
ๆเปลี่ยนเรื่องเลย
แล้วถ่ายเสร็จไวด้วยวันนี้
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วมาเกิดอะไรวันที่เขาไม่ว่างกันเนี่ย
กินได้กินข้าว
อาจจะมีกำเนิดน้องบันนี่
เป็นน้อง เป็นน้องอะไร
เป็นน้องอะไรดี
บันบัน
มันบ้าน
แล้วพี่หนุ่ยมาเกิดอะไรวันที่ไม่มีใครว่าง
เป็นน้อง
เออ งงเลย
นายถ้ามาเมื่อวาน
เพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่ทำงานเกี่ยวกับการบันเทิง ก็เลยให้ชื่อน้องบันเทิงต่อจากบันนี่ ทีนี้บันเทิงจริง
อยู่ ส่วนพ่อเจนมา
ตัวมันไม่สูงอ่ะ
อะไรไม่สูง
พูดไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่าการรวบผมอะเขาอยากได้นี่
เขายังมัดไม่เสร็จเนาะ
จริงเหรอ
จ้า
ถ้ามันไม่ได้ดังที่เขาอยากมัดละ
เอาแบบนี้ เอาแบบสูงเลยอ่ะ
ได้จ้า
จริงจินนี่จ้าจินนี่
คลิปเจอกันนะ
เดี๋ยวสูงจนออกประตูบ้านไม่ได้หรอก
สวัสดีนะคะ
นี่อ่ะค่ะ
เคสเจอกัน
นี่พี่จุ๋มตรงเนี่ยตรงเนี้ย
สวัสดีนะครับทุกคนมาเดี๋ยวตั้งใจอ่านละ
บอกแล้ว
มาแต่งหน้าเสร็จแล้ว
ตัวไม่ได้ขาวนะตัวซีดหรือเปล่า แปลก
พี่คิวถึงไหนอะเมื่อกี้บอก
คุณไอคิวอยู่ไหน คุณไอคิวไม่ได้เข้ามาดู
ๆเสือเอากล้องผ่านปัดไปทางนู้นก่อนนะ
อันนี้ของพี่ไม่ใช่เหรอ พี่จำไม่ได้ อันนี้พี่เสือยังไม่ได้